ค่ะ <coughs> เพื่อปลายไหมสำหรับไว้เย็บเก็บชิ้นงานด้วยนะคะ ขึ้นโซ่6นะคะเพื่อนๆ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ C กับโซ่แรกนะคะ ก็โซ่3จ้า 1 2 3 แล้วก็พอ1คอนะคะ ปลด1ปลด2ปลด3ค่ะ ขั้นด้วยโซ่2นะคะ 1 2 แล้วก็พอ1คอ2ครั้งค่ะ ในที่เดิมเนาะ แล้วก็โซ่2ค่ะ แล้วก็พอ1คออีก2ครั้งนะคะ 1 2 แล้วก็ทำอีกชุดหนึ่งค่ะ แล้วก็โซ่2พอ1คออีก2ครั้งจ้า 1 2ค่ะ แถวต่อไปนะคะ พลิกกลับจ้า พลิกกลับ C ตรงนี้เลยนะคะ C เสร็จแล้วโซ่3ค่ะ 1 2 3 พอ1คอ พอ1คอนะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็พอ1คอ พอ1คออีก2ครั้ง นี่ค่ะ ก็โซ่5จ้ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็พอ1คอ2ครั้งตรงกลางค่ะ แล้วก็โซ่5จ้า 1 2 3 4 5แล้วก็เป็นลายริมนะคะ พอ1คอ2ครั้ง ขั้นด้วยโซ่2ค่ะ นี่ค่ะ แถวที่2เนาะ นี่นะคะ พลิกกลับค่ะ ขึ้นลายริมเหมือนเดิมจ้า C นะคะ C โซ่3 1 2 3 พอ1คอ โซ่2ค่ะ แล้วก็พอ1คออีก2ครั้งนะคะ ปลด1ปลด2ปลด2เพื่อให้หลักมันดูยาวขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วเราก็โซ่5นะคะเพื่อนๆ 1 2 3 4 5 แล้วเราจะพอ1คอ โซ่นะคะ อันนี้เราทำให้5โซ่เนาะ โซ่ที่4กับโซ่ที่5นะคะเพื่อนๆโซ่ที่4กับโซ่ที่5นะคะ แล้วก็ตรงนี้2หลักนะคะ แล้วก็โซ่1โซ่2นะคะ อันนี้ก็จะรวมเป็น6หลักนะคะ รวมเป็น6พอ1คอนะคะ หรือว่าลาย F นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ทำต่อเหมือนอีกข้างหนึ่งค่ะ โซ่5พอ1คอตรงกลางอันนี้ พอ1คอ2ครั้ง แล้วก็โซ่2ค่ะ แล้วก็พอ1คออีก2ครั้ง อันนี้จะเป็นลายริมนะคะ เราจะทำเหมือนกันทุกแถวเนาะ ที่ขึ้นแถวใหม่นะคะ แล้วก็จบแถวนะคะ นี่จ้า แล้วก็พลิกกลับค่ะ แล้วก็ C ตรงนี้ค่ะ C แล้วก็โซ่3 1 2 3 พอ1คอ แล้วก็โซ่2ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็พอ1คอ2ครั้งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มช้าๆก่อนเนาะ จะได้งานลักษณะนี้นะคะ สีดำจะดูยากหน่อยนะคะเพื่อนๆ โซ่5นะคะ 1 2 3 4 5 แถวนี้ก็เพิ่มอีก2หลักค่ะ เพิ่มอีก2เนาะ แล้วก็อันนี้ทุกแถวเลยนะคะ 6ตัวเนาะ แล้วก็เพิ่มอีก2จะเป็น10นะคะ 2แล้วนะคะ อันนี้ทุกหลักเลยค่ะ 3 4 5 6 7นี่จะจบด้วย8นะคะ แล้วเราก็เพิ่มอีก2นะคะ ก็จะเป็น10หลักพอดีนะคะเพื่อนๆ เป็น10นะคะเพื่อน แล้วก็โซ่5เหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 จบด้วยลายริมเหมือนเดิมนะคะ พอ1คอ2ครั้ง ขั้นด้วยโซ่2จ้า แล้วก็พอ1คอ2ครั้งนะคะ นี่ค่ะ พลิกกลับค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ C ค่ะ แล้วก็โซ่3พอ1คอ1ครั้ง แล้วก็โซ่2จ้า แล้วก็พอ1คออีก2ครั้ง ค่ะ แถวนี้โซ่5เหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5เพิ่มอีก2โซ่เหมือนเดิมนะคะ ก่อนถึง นี้นะคะ อีก2โซ่ค่ะ เพิ่ม2โซ่นะคะ เราก็จะไปบนนี้อีก4นะคะ อีก4ตัวนะคะ F อีก4ตัวนะคะ 1 2 3 4นะคะ รวมที่เพิ่มก็จะเป็น6นะคะเพื่อนๆ เราก็จะข้าม2หลักนะคะ โซ่2ค่ะ 1 2 ข้าม2นะคะ 1 2 จิ้มในหลักที่3ค่ะ อันนี้ก็อีก6นะคะ 2 3 4บนหลักพอดีนะคะ แล้วก็ อีก2ตัวบนโซ่นะคะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมจ้า โซ่5นะคะ 1 2 3 4 5 ลายริมค่ะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็พอ1คออีก2ครั้งนะคะ ขึ้นและจบเหมือนเดิมทุกแถวเลยนะคะ ลายริมนะคะ ได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับค่ะ แล้วก็ขึ้นลายริมค่ะ C โซ่3ค่ะ อันนี้พอ1คอตัวเดียวเพราะว่าเรานับโซ่3เป็น1 1F นะคะ แล้วก็อีก2นะคะ นี่ค่ะ ได้ลายประมาณนี้เนาะ ต่อนะคะ โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5พอ1คอในโซ่อีก2ครั้งนะคะ เหมือนแถวที่แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่8ค่ะเพื่อนๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ควักธรรมดานะคะ หรือ X นะคะ ในช่องนี้4ครั้งนะคะ 1 2 3 4ค่ะ แล้วก็โซ่8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ แล้วก็พอ1คอนะคะ F เนาะ 2โซ่เหมือนเดิม แล้วก็โซ่5ค่ะ แถวขึ้นกับแถวลงตรงนี้นะคะ เราจะโซ่5ตลอดนะคะเพื่อนๆ 1 2 3 4 5โซ่2ค่ะ พลิกกลับ C จ้า โซ่3 1 2 3 โซ่2ค่ะ คอ1คอ2ครั้ง ค่ะ แถวนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะทำ เพิ่มอีก2ลายนะคะ ทำแบบนี้นะคะ นะคะ อันนี้กับอันนี้นะคะ คือเริ่มตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้ค่ะ กับอันนี้ เราจะเพิ่มเป็น2ตัวนะคะ เราจะถักตามนี้นะคะ เดี๋ยวจะถักให้ดูเนาะ ค่ะ โซ่5นะคะ 1 2 3 4 5นี่ค่ะ คอ1คอ 2โซ่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็บนนี้อีก2นะคะ แถวนี้ก็จะเป็น6นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ อีก1นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ x นะคะ 2x เนาะ ตรงนี้มี4ใช่ไหมคะ แล้วก็ 2x ตรงกลางนะคะ ควักธรรมดานะคะ 1 2 นะคะ โซ่8เหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำเหมือนชุดเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็บนหลักอีก2นะคะ นี่ค่ะ บนหลักอีก2นะคะ แล้วก็บนโซ่อีก2ค่ะ ก็จะเป็น6ตัวพอดีนะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ ลายริม พอ1คอ2ครั้ง โซ่2แล้วก็พอ1คอนะคะ ค่ะ ได้แถว2ต่อไปเราจะทำแถวนี้นะคะ กับ2ช่องนี้นะ พลิกกลับเลยค่ะ แถวนี้ก็จะเพิ่มแบบอันนี้นะคะ แบบแถวนี้เนาะ โอเค โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5เพราะว่าเพิ่มข้างละ2นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อีก2ตัวค่ะบนโซ่นะคะ 9 10ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เนาะ